ครับ สวัสดีครับ มาอัปเดตลูกหมูนะครับ อันนี้ลูกหมูได้สิบเดือนเอ้ยสิบ สิบสี่วันได้สิบสี่มื้อ ออกเจ็ดเหลือห้าครับ พอดีห้างแม่ทับ ตายตัวหนึ่งแล้วก็ออกคอกมา แม่หนึ่งอีกคอกหนึ่ง ทับ ครับอัปเดต ลูกหมู จากเจ็ดเหลือห้า กำลังให้อาหารเช้า ตัวหนึ่งห้างแม่ห้างอาหารทับตายอีกตัวหนึ่ง ออกคอกมา อีกแม่หนึ่ง กัดตาย ทับตาย เป็นลูกผสมครับ ลูกผสมหมูป่า หมูบ้าน หมูลาดนะครับ สามสาย สิบ สี่มือสิบสี่มือ คอกนี่ ออกเจ็ดเหลือห้าตัว ผู้ใดอยากได้ไหมครับตัวละแปดร้อยออกนม สี่ห้ามือมาว่าว่าได้สามสิบมือสี่ห้ามือ เอาไปเลี้ยง งามครับได้สิบสี่มือหนึ่งแต่ตรงหมก อีกคอกหนึ่งออกสี่เหลือสอง ในเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเต็ม อีกสิบห้ามือออกนม ขายตัวละแปดร้อยบ่แพงครับ เอาเลยอยู่คอก ครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับ คอกแรกเลยบ่ได้หลาย ออกสี่เหลือสอง บ่คือคิด คิดว่าสิยังเบิดเหลือสอง ครับเพื่อเหลือเพื่อขาด การเฮ็ดหยังทุกอย่าง เดินทางสายกลาง บ่ได้ดังใจทุกอย่าง คอยเฮ็ดเล็กๆน้อยๆคอยสะสมประสบการณ์เอา เดี๋ยวก็เก่งเองครับผู้ใดเก่งมาแต่เกิด ครับ อันนี้ก็ ผสมได้เดือนหนึ่ง เดือนเดือนนิดๆพอพันพอพัน โอ้หลายหลาย พอพันครับ ซื้อมาสองพันห้าผมก็นี่ง่ายแล้ว ครับสนใจก็ ติดต่อเข้ามาเลยครับ ขายเบิด ยกคอกก็ได้ ตอนทำให้เรียบร้อย ตัวนี้ตอนทำแล้วผู้หนึ่งแม่หนึ่ง ก็เลี้ยง เศษอาหารกินง่ายๆไม่ยาก ผมต้มต้มข้าวให้กิน ทำแพงหลาย ต้มข้าวไปซื้อข้าวปลายกิโลละสิบสองบาท หมูห้าตัว กินบ่เปลืองหรอก อันนี้ก็สมได้เดือนกว่าๆกัน มีสี่แม่นะครับ ท้องแรกกัน ขายขายฝุ่น ขายเสียวฝุ่นก็ติดต่อเขามา สอบละ ยี่สิบบาทหนึ่งดอกครับซื้อเอา กี่หมู ล้วนๆเลย บ่มีแกบ แต่บ่ได้หลายครับ แต่ต้มงาม สี่สิบห้ามื้อกินอาหารเป็นเบิด ให้อาหารเสริม อาหารเม็ดเสริมในจักหน่อยในการแล้ว บ่ให้หลาย ต้มข้าวให้กิน เลี้ยงแบบบ้านๆครับ อันนี้หมูได้ ตอนป๊บ ประมาณปีหนึ่งครับหมูปีหนึ่งก็เลยได้ลูก สุดแรก หลัง เกือบมันยุบๆเลย เสียดายตายไปสอง เวลามันขอดมันเป็นหัวซ่ามันปล่อยมันเลยมันเป็นหัวซ่ามัน ต้องใส่น้ำคำมันแต่มันตายในท้องมา พยายามจะไปกวนมันให้มันออกเองหมดหมู ตัวนี้บ่ได้หัวซ่ามันตื่นเช้ามาออกมาเจ็ดตัวยังเบิดคู่ตัว แต่ว่าตายข้างนอกสอง ก็พยายามอย่ากวนมันตอนมันคลอด ออกเองมันสบายบ่ต้องมาซ่าตัดสะดุดสะแหสะหยัง ตัดแขวตัดหางบ่ต้องไปซ่าปล่อยเลย ใครอยากได้หันได้หยังก็มาเอาครับ ฟาร์มนี่ละ บ่แพงครับตัวละแปดร้อยออกนม ครับครับคลิปนี้พอแค่นี้นะครับครับขอบคุณครับ